ไหนๆใครเป็นนายหน้าแล้วเจอปัญหาว่าสินค้าที่นำมาปักที่หน้าคลิปหมดบ่อย โอ้คำถามเนี้ยค่อนข้างหนาหูและเจ้าแม่ไอทีก็เคยแนะนำในเรื่องของการใส่ตะกร้านะคะไปสัก4ตะกร้าเพื่อให้เวลาที่ร้านนี้สินค้าหมดอีกร้านจะได้มี support แต่วันนี้เจ้าแม่ไอทีจะแนะนำใหม่ เพราะว่าเนื่องจากบางคนไม่ได้ทันใส่ไปถึง4ตะกร้าแต่ใส่ไปแค่ตะกร้าเดียวแล้วคลิปนั้นน่ะก็ดันเป็นคลิปที่มีคนดู mass แล้วก็ทำยอดด้วยแต่ร้านเติมสต็อกไม่ทันนะคะทำยังไงเดี๋ยววันนี้จะบอกแบบละเอียดเช่นเคยแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจและกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อนเพื่อจะได้ไม่พลาด เทคนิคดีๆแบบนี้มาค่ะมาดูกันหลายคนเจอปัญหาว่าสินค้าหมดสต็อกบ่อยเหลือเกินน่าเบื่อเนาะ อ่ะวันนี้เจ้าแม่ไอทีจะให้วิธีแก้อีกหนึ่งข้อนะคะก็คือให้เรานะคะดาวน์โหลดคลิปตัวนี้แหละตัวที่เราปักตะกร้าอยู่แล้วสินค้ามันหมดโหลดลงมานะคะโดยการใช้ SnapTik นะคะแล้วก็ อ่ะพูดให้ละเอียดเลยก็ได้ก็จิ้มที่คลิปที่เราต้องการจะดาวน์โหลดนะแล้วก็กดที่จุด3จุดนะคะแล้วก็คัดลอกลิงก์เปิดที่ SnapTik นะคะแล้วก็วางลิงก์แล้วกดดาวน์โหลดได้เลยคลิปนี้จะไม่มีลายน้ำ TikTok นะคะจากนั้นเอามาทำอะไรเอามาลงใหม่ค่ะปิดคลิปเก่าได้เลยนะปิดให้เป็นส่วนตัวไว้แล้วผ่านไป7วันค่อยลบคลิปนั้นออกนะคะเนื่องจากตะกร้ามันไม่มีสินค้าแล้วอะค่ะไม่มีความหมายแล้วนะก็ปิดไว้แบบนั้นแล้วก็7วันมาลบคราวนี้สิ่งที่เราต้องทำต่อนะคะก็เอาคลิปนี้นะคะเสียดายคลิปแสดงว่าคลิปดีเพราะคลิปขายดีถูกไหมคะก็เอาคลิปลงใหม่ ติดตะกร้าใหม่ ให้เราเลือกตะกร้าที่ดีๆนะคะครั้งนี้ใช้การวิเคราะห์เลือกเหมือนที่เจ้าแม่ที่เคยบอกคือ1ดาวนะคะแสดงว่าเขามีความรับผิดชอบมีคุณภาพของสินค้าดีลูกค้าก็เลยให้ดาวเยอะเนื่องจากตรงนี้มันไม่สามารถโกงมาได้นะคะมันเป็นสิ่งที่ลูกค้าได้รับสินค้าแล้วก็รีวิวให้เองโดยอัตโนมัติอย่างนี้นะ 2. จำนวนสินค้าที่ขายไปแล้ว ถ้าตะกร้าถูกขายไปเยอะๆแสดงว่า โอ้เขาอาจจะสต็อกสินค้าได้ค่อนข้างดีค่ะเพราะว่ายอดขายเขาดีถูกไหมคะ ถ้าสต็อกน้อยๆเนี่ยขึ้นไว้น้อยๆอ่ะก็เตรียมตัวระวังนิดนึงหรือถ้าอย่างที่เจ้าแม่ที่บอกก็คือ ใส่คลิปใส่ตะกร้าไป4ตะกร้าค่ะกันเหนียวตะกร้านี้หมดก็จะได้มีอีกทั้ง3ตะกร้าที่คอย support ในคลิปนี้จะได้ไม่ต้องมาปิดคลิปแล้วลงใหม่นะคะเอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันนะก็คือถ้าร้านไม่ยอมเติมสต็อกนะคะเราก็ปิดคลิปนี้ดูดคลิปออกมาลงใหม่ติดตะกร้าร้านใหม่จ้ะ อ่ะใครชอบข้อมูลเคล็ดลับดีๆแบบนี้อย่าลืมพิมพ์มาคุยกันเช่นเคยแล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกคนที่ ไม่รู้จะทำยังไงดีกับการที่ร้านไม่เติมสต็อกให้ใช้วิธีนี้เลยค่ะ